อันดับที่ สิบ คาบูบินซาอิดอัลซาอิด มีทรัพย์สินรวมประมาณ เจ็ดร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ คาบูบินซาอิดอัลซาอิด สุลต่านประเทศโอมาน มีความมั่งคั่งประมาณ เจ็ดร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน สมบัติส่วนตัวของเขาเป็นหนี้ก๊าซของประเทศและภาคน้ำมัน โดยสุลต่านเป็นที่รู้จักกันสำหรับการจัดหาเงินทุนส่วนตัวของเขาในหลายๆการบูรณะมัสยิดทั่วประเทศ อันดับที่ เก้า เจ้าชายคาริมอาลฮุสเซนีแห่งอากาข่านที่ สี่ มีทรัพย์สินรวมโดยประมาณ แปดร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เจ้าชายคาริมอาลฮุสเซนีแห่งอากาข่านที่ สี่ ของฝรั่งเศส มีความมั่งคั่งประมาณ แปดร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน เจ้าชายคาริมเป็นกษัตริย์ผู้ไม่มีดินแดนครอบครอง ถือเป็นผู้นำจิตวิญญาณของชาวมุสลิม ประเทศอิสมาลี มีประชากรประมาณ สิบห้า ล้านคน ครองราชสมบัติครบ ห้าสิบเอ็ด ปี มีธุรกิจตั้งแต่ฝรั่งเศสถึงสวิส ทรงชอบเลี้ยงและเพาะพันธุ์ม้า อันดับที่ แปด เจ้าชายอัลเบิร์ตที่สองแห่งโมนาโก เจ้าชายแห่งโมนาโกมีความมั่งคั่งประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน เจ้าชายอัลเบิร์ตที่สองทรงปกครองโมนาโกเมื่อปี สองพันห้า ต่อจากพระราชบิดา เจ้าชายอัลเบิร์ตทรงมีอสังหาริมทรัพย์และมีหุ้นอยู่ในมอนติคาร์โลคาสิโน เป็นพระราชโอรสของเจ้าชายอัลเบิร์ตและเจ้าหญิงเกรซ อดีตดาราหนังฮอลลีวูดที่สิ้นพระชนม์ไปเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว อันดับที่ เจ็ด ฮามัดบินคาลิฟาอัลธานี เจ้าผู้ครองแคว้นกาตาร์ มีทรัพย์สินโดยรวมประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ฮามัดบินคาลิฟาอัลธานี อดีตประมุขของกาตาร์และสมาชิกของพระราชวงศ์อัลธานีกาตาร์ มีความมั่งคั่งประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน ฮาเมดบินคาลิฟาอัลธานี ทรงยึดอำนาจจากพระราชบิดาโดยไม่เสียเลือดเนื้อเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นผู้นิยมในด้านการกีฬา และทรงเป็นผู้สนับสนุนสถานีกระจายเสียงอัลจาซีรา รวมทั้งสถานีวิทยุภาคภาษาอังกฤษชื่อเดียวกัน อันดับที่ หก ฮานส์ อดัมที่สอง เจ้าชายแห่งลิสเตนสไตน์ มีทรัพย์สินโดยรวมประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ฮานส์ อดัมที่สอง เจ้าชายแห่งลิกเตนสไตน์ มีความมั่งคั่งประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน พระองค์ทรงรับมรดกตกทอดมาจากราชวงศ์ที่ยืนยาวกว่า เก้าร้อย ปี ทรงเป็นนักสะสมศิลปะสี่ศตวรรษ มีธนาคารเป็นของพระองค์เองคือ แอล จี ที Bank แต่กำลังถูกสอบสวนในคดีที่เอื้อให้คนรวยเลี่ยงภาษีหรือไม่ และทรงมีอสังหาริมทรัพย์และบริษัทในสหรัฐที่ผลิตข้าวอินทรีย์ คือไม่ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ใดๆเลย อันดับที่ ห้า โมฮัมเหม็ด บิน ราชิด อัลมักทูม ผู้ปกครองนครดูไบ มีทรัพย์สินโดยรวมประมาณ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โมฮัมเหม็ด บิน ราชิด อัลมักทูม นายกรัฐมนตรีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และประมุขชีคดูไบ มีความมั่งคั่งประมาณ สี่พัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน โมฮัมเหม็ด บิน ราชิด อัลมักทูม ทรงเป็น ซี อี โอ ของดูไบอิงค์ ทรงร่วมทรัพย์สมบัติกับพี่น้องอีกสองพระองค์เมื่อปี สองพันเจ็ด ทรงเข้าไปซื้อหุ้นธนาคาร เอช เอส บี ซี และธนาคารดัช เสนอซื้อกิจการห้างสรรพสินค้าชื่อบาเนที่นครนิวยอร์ก และบริจาคเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อจัดตั้งกองทุนการศึกษาตะวันออกกลาง อันดับที่สี่ คาลิฟาบินซาเยดอัลนายาน ผู้ปกครองนครอาบูดาบี คาลิฟาบินซาเยดอัลนายาน ประธานาธิบดีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และประมุขของอาบูดาบี มีความมั่งคั่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน ชีคคาลิฟา เป็นประธานของอาบูดาบี ผู้ซึ่งมีอำนาจในการลงทุนจัดการน้ำมันส่วนเกินของ ยู เอ อี คาดว่ามีมูลค่าสูงถึงครึ่งล้านล้านดอลลาร์ เขาเป็นที่รู้จักสำหรับการทำบุญของเขา และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อองค์กรการแพทย์และองค์กรบรรเทาทุกข์ อันดับที่สาม อับดุลลาบิน อับดุลลาซิด อัลซาอูด ผู้ปกครองนครซาอุดิอาระเบีย มีทรัพย์สินโดยรวมประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อับดุลลาบิน อับดุลลาซิด อัลซาอูด พระมหากษัตริย์ของซาอุดิอาระเบีย มีความมั่งคั่งประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน ซึ่งเขาร่ำรวยที่สุดในโลกที่สาม ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสิบห้า อันดับที่สอง ฮัสซานาลโบเกีย สุลต่านออฟบรูไน มีทรัพย์สินโดยรวมประมาณ สองหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ฮัสซานาลโบเกีย สุลต่านแห่งบรูไน มีความมั่งคั่งประมาณ สองหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเอ็ด ตามที่นิตยสารฟอร์บรายงาน ฮัสซานาลโบเกีย ทรงขึ้นครองราชย์เป็นสุลต่านองค์ที่ ยี่สิบเก้า แห่งราชวงศ์บรูไน เมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ทรงรับมรดกตกทอดจากราชวงศ์ที่มีอายุยืนนานมาถึง หกร้อย ปี ทรงเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกลาโหม รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง และผู้นำศาสนาด้วยพระองค์เอง บรูไนเป็นประเทศที่มีน้ำมันและแหล่งก๊าซธรรมชาติ แต่ขณะนี้ปริมาณน้ำมันสำรองเริ่มลดลงเรื่อยๆ ทำให้มูลค่าทรัพย์สินลดลงบ้าง อันดับที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช King of Thailand มีทรัพย์สินโดยรวมประมาณ สามหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ของไทย เป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย และของโลก ที่มีความมั่งคั่งประมาณ สามหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบสี่ ความมั่งคั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช มีการจัดการโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งรวมถึงที่ดินในใจกลางกรุงเทพกว่า สามพัน ไร่ และหุ้นในซีเมนต์ไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ นอกจากนี้พระองค์ยังเป็นเจ้าของเพชรยูบิลี่โกลเด้น ห้าร้อยสี่สิบห้ากะรัต